ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้รูปผมเมื่อกี้มันเป็นรูปที่ retouch ด้วย เอ ไอ นะครับ จริงๆเพิ่นว่าน้องเขาหารูปผมปัจจุบันไม่ได้ก็เลยเอารูปเก่ามาแล้วก็ไป retouch ให้มันเด็กลง แต่จริงๆแล้วก็เป็นการพิสูจนะครับว่า เอ ไอ จริงๆแล้วมันใช้ได้ทุกมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ personal use business use หรือว่า process ต่างๆนะครับ เมื่อกี้เผื่อว่าผมเพิ่งได้ฟัง presentation ของดรเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่ overlap กันกับเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ผมอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ธีมผมคือจะพยายามเอาแอปพลิเคชัน เอ ไอ นะครับมาโชว์ให้เห็นว่าเราสามารถไป apply กับ เอช อาร์ ได้ยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมคิดว่าในวันนี้ทุกท่านคงจะได้เข้าใจแล้วนะครับว่า generative เอ ไอ คืออะไรนะครับและนั่นคือสิ่งที่ที่ Watsonx เป็นนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตเล่า background นิดนึงเผื่อบางท่านอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปจู่ๆก็โผล่มาว่ามี OpenAI มีนะฮะ Claude ไอ บี เอ็ม Watson X ออกมาเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็จริงๆมันก็เริ่มต้นมาจาก artificial intelligence ภาพกว้างนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นพูดถึง rule base บ้างนะครับการทำพวก logic ต่างๆ บ้างนะครับ แล้วก็เราก็มีพัฒนาการมาพวก machine learning นะครับ ซึ่งพวก machine learning มันก็จะโฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้อง train ให้มันทำงานได้ เช่นเราอยากจะอยากให้มันอ่านภาพได้ แปลภาษาได้ แล้วก็ train ในสิ่งนั้นๆให้มันให้มันเข้าใจนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการพัฒนาการมาเป็นพวก deep learning นะครับ ซึ่งใช้อัลกอริทึมที่ที่ลึกขึ้น ฉลาดขึ้นเพื่อ optimize ให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าจู่ๆแล้วเนี่ยมันก็มี generative เอ ไอ โผล่ขึ้นมาเลยนะครับภายในสองสามปีที่ผ่านมานะครับเกิดจากการที่มีคนไปคิดค้นอัลกอริทึมที่เป็นเรื่อง transformer นะครับเพื่อให้ deep learning เนี่ยมันสามารถที่จะ generate text ขึ้นมาได้ จากจุดเริ่มต้นง่ายๆ แบบนี้ครับ เกิดจากการโจทย์ที่ใช้ในการ translate translate ตัวภาษานี่แหละ กลายเป็น generative เอ ไอ ขึ้นมาเลยนะครับ กลายเป็นว่าเอาหนังสือในมหาวิทยาลัย Oxford อินเทอร์เน็ต text ต่างๆ เข้าไป train ผ่าน transformer algorithm แล้วก็ออกมาเป็น generative เอ ไอ ที่สามารถจะที่สามารถจะ predict text predict knowledge หรือว่ามาตอบโจทย์เรื่องของ knowledge management พวกนี้ได้นะซึ่งก็เป็นอะไรที่ amazing มากนะครับทำให้เราเกิด innovation ใหม่ๆ มากมายนะครับ ซึ่ง Watsonx ก็เป็นหนึ่งในตระกูลที่เกี่ยวข้องกับ generative เอ ไอ นะครับ ซึ่ง Watson เดิมที่เป็นในเรื่องของเล่นเกม Jeopardy ใช่ไหมฮะ ก็อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของพวก deep learning machine learning category นะครับ คราวนี้ก็แน่นอนครับมันเอาไปทำอะไรได้มากมาย ผมเชื่อว่าทุกท่านอาจจะได้ฟังทั้งวันแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ manage พวก text generation การแปลภาษาต่างๆ การทำวิดีโอ Analytics นะครับหรือ การจะเอาไปใช้ในการที่จะทำในเรื่องของ audio transcribe เป็นต้นนะครับ พวกนี้ มันก็มีการทำอัลกอริทึมเหล่านี้ขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็ไป apply ในแต่ละ industry นะครับ ก็สุดแท้แต่ว่าไปเรื่องไหน ซึ่งวันนี้ผมจะมาโชว์ให้เห็น action เลยว่ามัน build เป็นแอปมาแล้วเนี่ย เอ ไอ แอปหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหมครับ ผมว่าทุกท่านอาจจะอยากเห็นละนะครับ แต่ผมคิดว่า สิ่งที่ผม ตื่นเต้นแล้วกัน นะครับ คือ การ marry ระหว่าง เอ ไอ กับ Automation นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า Generative เอ ไอ อย่างเดียวเนี่ย มันก็ถามตอบ มันก็ถามมาตอบไปถามไปตอบมาถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเอา Automation มา มาพ่วงเข้าไป มันจะเกิด value หลายเท่า ทำไมเหรอครับ เพราะว่า คุณไปดูใน business process ของ operation ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ marketing sales logistics ต่างๆ พวกนี้เรามี process มากมาย ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเรา เอ ไอ ที่มีความฉลาด นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น agentic เอ ไอ นะก็คือว่าเราสามารถที่จะเอา เอ ไอ เนี่ยเอาเอา generative เอ ไอ เนี่ยมาสร้างเป็น เอ ไอ agents นะครับ แล้วก็ embed มันลงไปใน business process ของท่าน ท่านจะได้ value เป็นร้อยเท่าพันเท่า ยกตัวอย่างเช่น พวกผมเป็นบริษัทที่ทำเรื่องซอฟต์แวร์มา ก็น่าจะ ยี่สิบ ปีนะครับ เรา เอ่อ implement ไอ บี เอ็ม software product มา ยี่สิบ ปี โฟกัสกับเรื่องของ business process integration business rule workflow application mobile ต่างๆพวกนี้เราทำมามากมายนะครับ แต่ถึงเวลาที่ที่เกิด generative เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ย มันมันทำให้เราเกิดไอเดียที่ว่า เอ๊ะทำไม แล้วทำไมเราไม่ให้ เอ ไอ มันเขียนเขียนโค้ดไปเลยนะครับทำให้ เอ ไอ build apps ให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ก็เป็นที่มาที่เราก็เริ่ม research ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เอา เอ ไอ มา apply กับธุรกิจเราได้นะครับ ซึ่งเราก็ทดลองใน lab เรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีการ launch ออกมาเรื่อยๆ คือว่า เราก็เอา เอ ไอ นี่แหละมาทำซอฟต์แวร์ เราบอก prompt ให้มันว่าเราอยากได้แอปแบบไหน มันก็ไป generate source code ขึ้นมา แล้วมันก็ auto deploy ขึ้น ไอ บี เอ็ม Cloud ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็ก็สามารถทำได้ อันนั้นคือตัวอย่างของการที่เราเอา generative เอ ไอ โดยเฉพาะยิ่งพวก แอล แอล เอ็ม หรือ Large Language Model มาผสมเข้าไปกับ automation tools นะครับเพื่อให้เกิด value ที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ Watsonx Orchestrate นะครับเพราะว่า Watson X Watsonx Orchestrate เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการที่จะสร้าง automation flow ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะมีง่ายๆเลยนะครับ เราลองทำเช่น sales agent นะครับเพื่อจะลูกค้าติดต่อเข้ามาผ่าน LINE นะครับให้ language model ไปค้นหา product จาก พี ดี เอฟ จากเว็บไซต์ นะครับแล้วก็ return กลับไปในแชทบอทเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือจะไปดึงข้อมูลจากเมื่อกี้ที่ดรโชว์ให้ดูนะครับว่ามีการเชื่อมต่อกับ Back Office เอส เอ พี หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็สามารถไปดึงเอาข้อมูลจาก traditional เอ่อ อี อาร์ พี system records มาเพื่อจะเอามาตอบลูกค้าเป็นต้นนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันคือจุดที่ผมคิดว่าเป็นเป็น value ที่ เอ ไอ กับ automation สามารถจะช่วยธุรกิจท่านได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองดูนิดหนึ่งว่าถ้าไป apply เอช อาร์ เนี่ยหน้าตาเป็นไงนะครับเอ่อ เอช อาร์ นะครับผมคิดว่าแล้วทำไมทำไมผมพวกผมถึงเริ่มคล้ายๆทำโปรเจกต์ เอช อาร์ ก่อน เพราะว่าหนึ่งมันไม่ไปกระทบหน้าบ้านนะครับ เราทดลอง เอ ไอ เนาะเราก็ไม่อยากให้มันไป impact customer experience ไม่อยากให้มันไป impact เอ่อ partner experience ที่เราเคยมีอยู่ ก็เลยเริ่มเอ่อทำ พี โอ ซี หรือ pilot นะครับกับ เอช อาร์ operation ช่วยใช้ภายในนะครับลูกค้าของเราหลายๆรายก็ก็อยากที่จะทำ เอช อาร์ นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเป็นการช่วยลดงานต่างๆของ เอช อาร์ ซึ่ง เอช อาร์ ทุกที่ที่ผมไปคุยมาด้วยก็จะมีปัญหาเดียวกันก็คือ หนึ่ง งาน manual work เยอะ operation paper work นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นเป็นหลุมดำเลย หลุมดำก็คือทุกคนก็จะ complain เอช อาร์ ช้า เอช อาร์ ไม่รู้เรื่อง ถามนั่นตอบนี่ ถามนี่ตอบนั่น ใช้เวลานานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งซึ่งผมเองก็ก็สงสาร เอช อาร์ ทีมผมเหมือนกันนะครับ ว่าบางทีข้อมูลโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น tech company เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยข้อมูลต่างค่อนข้าง dynamic และข้อมูล unstructured ทั้งนั้นเลยนะครับบริษัทผมเองก็ใช้ เอช อาร์ Basic ซอฟต์แวร์ง่ายๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ เนื้อหาสาระของ เอช อาร์ ของบริษัทผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆ คู่มือ ใบประเมิน เทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้เทคโนโลยี paper ต่างๆเนาะที่มันเกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ ซึ่งปวดหัวมากเลยในการที่จะตอบพนักงานที่มาใหม่ หรือพนักงานเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ talent acquisition นะครับคือการ recruiting นะครับอย่างบริษัทอย่างผมเองก็จะเน้นเรื่องการ recruit คนเพื่อมาทำโปรเจกต์เพื่อมาทำ product เพื่อมาทำ customer service เพื่อมาทำ whatever sales นะครับ ปัญหาคือผมมี recruiter หนึ่งคนนะครับ ผมก็สอบถามเขาว่าเฮ้ยน้องวันหนึ่งน้องอ่าน resume เนี่ยกี่ได้กี่ใบ เขาบอกพี่ประมาณประมาณยี่สิบใบสามสิบใบยี่สิบใบเหรอแล้วมันต้องถ้าถ้าสมมติว่าสิบใบเราได้หนึ่งคน น้องอ่านเป็นร้อยก็จะหาที่พี่ทันหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าก็เต็มที่แล้วครับพี่นะครับ ผมก็เลยให้เราผมก็เลยเอาเทคโนโลยีวัตสันเนี่ยมาช่วยในการที่จะดูซิว่าผมทำอะไรขึ้นมาช่วย เอช อาร์ ผมได้บ้าง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับเอ่อมันก็จะเป็นการเสียเวลามากที่ผมต้องสแกน เสร็จแล้วพอดีส่ง พี ดี เอฟ มาให้ผมผมอ่านเสร็จเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เลย ผมต้องการหาเซลล์ซอฟต์แวร์ไม่ต้องการหาเซลล์คลาวด์เขาก็จะโยนเซลล์ฮาร์ดแวร์ให้ผมอยู่นั่นน่ะพี่คนที่จบ Cisco นะครับเคยขาย Cisco sales ผมต้องการเซลล์ซอฟต์แวร์ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยทำให้เสียเวลาและหงุดหงิดพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะ solve problem ตรงนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ employee experience ใช่ไหมครับ เราจะตอบโจทย์พนักงานรวดเร็วได้ยังไง บางทีพนักงาน complain ผมว่าเนี่ยพี่ผมส่งขออนุมัติ expense ไปตั้งนานแล้วยังไม่ approve เลย วันลาผมวันนั้น เอช อาร์ record ผิด time attendance ลงผิด ผมเข้างาน ก็วนอยู่เงี้ยครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ และสุดท้ายเรื่อง compliance ก็สำคัญนะครับสำหรับบริษัทใหญ่นะครับบริษัทผมเองก็อาจจะไม่ได้ มีคนไม่เยอะมากประมาณสัก ร้อยห้าสิบ สองร้อย คน มันก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง compliance มาก แต่ว่าบริษัทใหญ่ต้องจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว opportunity ที่เรา เอช อาร์ ไป apply ในโทษที เอ ไอ ไป apply ใน เอช อาร์ เนี่ยจริงๆแล้วมัน ครอบจักรวาลมากเลยตั้งแต่ process การทำ talent acquisition onboarding onboarding employee ถูกไหมครับ วันที่มาวันแรกปึ้งแล็ปท็อปอะไร asset เบอร์อะไร ซอฟต์แวร์ต้องลงอะไร ต้องไปคุยกับใคร ใครเอาทำ orientation manager คนไหนต้องพาไปสอนมี training กี่ steps สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่ามัน process มันวุ่นวายมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำไม่ดีแน่นอนมันก็ทำให้เกิด employee experience ที่ไม่ดีกับพนักงานนะครับ ผมเร็วนิดนึงครับเหลือ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินนะครับ การเอา เอ ไอ ไป summarize ข้อมูลต่างๆนะครับ ผมคิดว่า ผมไปเร็วๆนะครับ ในเรื่องของการสรุปว่ามันเอาไป apply เอช อาร์ เรื่องอะไรได้บ้าง recruiting ก็มีผมเล่าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ใน demo ให้ดู แต่ว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามัน save เวลาได้เยอะมากนะครับ แล้วผมเชื่อว่าอนาคตเองก็ ก็เพิ่งเพิ่งไม่นานมานี้เองก็ announce มาแล้วนะครับว่ามี recruiting เอ ไอ agent ที่คุยแล้วก็ จบสัมภาษณ์ได้เลยนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่กำลังค่อนข้างมานะครับ ผมพูดแล้วครับ employee onboarding นะครับว่ามันจะเอาไปช่วย apply automate งาน ช่วยลดความซ้ำซ้อน manual work ยังไงนะครับ แล้วก็ employee engagement นะครับ เราอาจจะมีแชทบอทที่ให้บริการพนักงาน นะครับแทนที่เราจะต้องมา อ่ะมาถึงพนักงานใหม่ก็โยนคู่มือ เอช อาร์ หนึ่งร้อย แผ่น นะครับ ไปอ่านนะ อย่าทำผิดพลาดนะ เดี๋ยวโดนใบเตือน ไอ้มันก็ลำบากสำหรับพนักงานเนาะที่ที่จะต้องมานั่งไล่นะครับ แต่เป็นไปได้ไหมว่าคุณอัปโหลด พี ดี เอฟ เข้าไป แล้วแชทบอทมันตอบคำถาม พนักงานว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น บริษัทใหญ่ๆ ที่เราเคยไปคุยมานะครับ ลูกค้าเองก็ ก็อีเวนต์พวก ดี โอ เอ นะครับ ว่าใครต้อง authorize อะไรบ้างกี่บาท ใครอนุมัติเรื่องไหนพวกนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับบริษัทใหญ่นะครับ ก็ถามว่า เอ ไอ ช่วยได้ไหมนะครับ ผมคิดว่าช่วยได้มากเลยนะครับ การประเมินนะครับ การทำ performance management การทำ evaluate พนักงานนะครับ เอ ไอ สามารถที่จะ understand text เข้าใจ summarize match ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ Employee retention นะครับเอาไป predict ในเรื่องของเอ๊ะใครมีแนวโน้มที่จะมีการลาออก หรือใครมีแนวโน้มที่จะไม่happy กับงานเป็นต้นนะครับ ดึงข้อมูลขึ้นมาทำ predictive analytics พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ เราเองเราสามารถที่จะไป apply ได้เลย เพราะว่า หนึ่ง data เป็นของเรา เราไม่จำเป็นต้องพึ่ง data ข้างนอก สองนะครับเราไม่ได้กระทบกับกับ customer base มากนัก ในการที่เราจะ launch A I pilot project ผมคิดว่า เอช อาร์ ก็เป็น area ที่ น่าสนใจนะครับ แม้กระทั่งเรื่องพวก benefits payroll ต่างๆ พวกนี้ก็มีการเข้าไป apply ในหลาย area นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกก็จะมีเรื่องของพวก diversity inclusion การให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการ hiring process อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้พวกนี้นะครับ ก็ก็สามารถที่จะเอาไป apply ได้เหมือนกัน สุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของ compliance risk management ต่างๆนะครับ ซึ่ง เทคโนโลยีวันนี้ที่จะ demo ให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวทางผู้ช่วยผมนะครับ ก็จะ เปิด เอ ไอ application ที่เราทำเป็น pilot ขึ้นมาใช้ในองค์กร นะครับ เพื่อที่จะลองดูว่าเอ๊ะ apply เอช อาร์ ไงบ้างนะครับ ใน demo เนี่ยก็จะ เริ่มได้เลยนะครับ ใน demo เนี่ยก็จะเริ่มจากการที่เดี๋ยวคุณวัดเนี่ยเขาจะอัปโหลด ซี วี เข้าไป นะครับ แน่นอนเวลาของจริงเนี่ยเราเราใช้เวลานานในการ screen ซี วี นะครับ อัปโหลด ซี วี เข้าไปปุ๊บ มันก็จะทำการ summarize ให้ แล้วก็สามารถ match ได้ว่าเอ๊ะมันตรงกับ อ๋อ เดี๋ยวโทนี่สตาร์กเลยเหรอ โอเค ก็ไม่เป็นไรฮะนี่ก็เป็นน่าจะเป็นที่เขาแปลงออกมาเพื่อจะได้ไม่ พี ดี พี เอ นะครับ ก็อัปโหลดเราก็อัปโหลด ซี วี เข้าไปนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา match ว่า ไอ้ ซี วี เนี่ย match กับ job description อะไรบ้าง เช่น หนึ่ง match กับ เอ ไอ engineer ไหมนะครับ ใน database ในไฟล์แล้วก็จะมี job description อยู่ นะครับ พอเราสอบถามมาว่า match ไหม match กี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะ summary มาให้นะครับ เช่น scroll down นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ในกรณีนี้มันก็จะ summarize มาให้นะครับว่านายโทนี่สตาร์กจบ พี เอช ดี แป๊บหนึ่งฮะ นายโทนี่สตาร์กจบ พี เอช ดี Engineering นู่นนี่นี่ scoring มาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะทำ deeper engagement ไปอีกก็คือว่า ไหนถามซิว่าถ้าถ้าให้คุณเกรด resume คนนี้หรือเกรด candidate คนนี้คุณคิดว่ายังไงนะครับ มันก็จะ เกรดให้นะครับ นะครับเกรด interview ว่า ถ้าคุณเป็น คนเกรด candidate คนนี้คุณคิดว่า มีจุดไหนที่เป็นจุดแข็งจุดอ่อน มันก็จะทำพวก strength analysis strength weakness analysis ให้ นะครับ ก็ ลดขั้นตอน นะครับการ process ต่างๆ ได้ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ช่วย summarize จริง ๆ แล้วถ้าผมเป็น เอช อาร์ recruiter เนี่ย ผมอาจจะอ่านแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เพราะว่าตำแหน่งมันก็คงจะแบบหลากหลายมากมายนะครับ ผมก็ forward นี่แหละ ไปให้เจ้านายผมว่าพี่โอเคไหม summary เกรดแบบนี้มานะครับ สรุปเลยว่าจบอะไรมา experience ทำอะไร ตรงไม่ตรงต่างๆเหล่านี้ก็ summarize มันออกมานะครับ หรือ เอ๊ะ คนนี้มี missing skill อะไร เปรียบเทียบกับ job description ที่เรา ที่เรา ต้องการที่จะ match เขาอะนะครับ ก็มันก็จะ recommend มาให้ว่า missing skill อะไร หรือถ้าคุณอยากจะถามอะไรเกี่ยวข้องกับ resume ใบนี้คุณก็พิมพ์เข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็ตอบกลับมาเองว่าว่าอะไรมันก็สรุปให้ใช่ไหมครับว่าอันเนี้ยจุดอ่อนของเขาคืออะไร เช่น limited familiarity with specific software นะครับเป็นต้นก็ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นแล้วกันนะครับ และเร็วขึ้นว่าเราควรจะ forward resume นี้ให้นายหรือเปล่านะครับ forward ไปให้นายแล้วนายด่าไหมก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับหรือถ้าผมในกรณีต่อไปถ้าผมจะต้องสัมภาษณ์คนนี้ แต่ว่าผมอาจจะเป็น เอช อาร์ recruiter ผมไม่มีความรู้ความเข้าใจใน specific domain นะครับ เช่น skill ของเขา ผมก็อยากผมก็อาจจะโอเค เอ ไอ ครับ ช่วยสร้างคำถามให้ผมหน่อย ว่าแป๊บนึงครับคำถามเนี่ยว่าถ้าผมจะสัมภาษณ์คนนี้ในตำแหน่งวิศวะไฟฟ้าเนี่ย ผมต้องถามอะไร ผมเป็น เอช อาร์ recruiter ผมว่าผมคงทำผมผมไม่มีความรู้พอที่จะถามนะครับ แต่ผมสามารถใช้ เอ ไอ ก็คือว่าผมอัปโหลดคู่มือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไฟฟ้าเข้าไป ให้ เอ ไอ มันให้ เอ ไอ มันมันจับไว้ก่อน เสร็จแล้วผมบอกว่าผมอยากจะถาม candidate คนนี้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปไฟฟ้าคำถามผมคุณคืออะไรคำตอบที่คุณได้คืออะไร และผมจะ create ให้นะครับ อันนี้มันก็ไป auto generated question ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เอา question นี้แหละ ไปถามเขาแล้วก็ส่งคะแนนกลับ มันก็จะช่วยลดเวลานะ พี่ต้องมานั่งให้ผมมานั่งเอาวิศวะไฟฟ้ามานั่งถามพี่เสียเวลามากมาย อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับ ก็ให้ เอ ไอ มันช่วยนะครับ ออกข้อสอบให้แล้วกัน แล้วก็ส่งต่อไปให้เจ้านายผมได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับทีนี้ถ้าเราเอาความรู้ความสามารถแบบนี้นะครับ ไปผูกกับ automation เกิดอะไรขึ้นครับ ผมสามารถกองกอง ซี วี ไว้บน Google Drive แล้วให้มันดูดขึ้นมาทีละใบทีละใบทีละใบทำตาม process เมื่อกี้แหละ summarize scoring missing skill generate เป็น summary Email ให้เจ้านายผม ถ้าเจ้านายผมโอเค ก็ให้มัน auto generate questions based on whatever สิ่งเจ้านายผมอยากจะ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 สอบถามความรู้เรื่องอะไร ผมก็ให้ เอ ไอ มันออก question ให้ แล้วก็ส่งต่อไปให้ส่งส่ง scoring สุดท้ายไปให้เจ้านายผม เพื่อ interview ครั้งสุดท้ายเป็นต้นนะครับ ก็ automate process ให้มันครบ loop เลย อันนี้ก็จะช่วยลด ผมเชื่อว่า cycle time จาก สามสี่ วัน ห้า วันอาจจะเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ อันนี้อันสุดท้ายที่ผมอยากจะ demo ให้ดูก็คือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องของ employee employee experience นะครับทำยังไงให้พนักงานเราเนี่ย Happy กับองค์กรนะครับ อย่างน้อยมีแชทบอทให้เขาสอบถามได้ในกรณีนี้คุณวัดอาจจะสอบถามเรื่องอะไรนะฮะเรื่องเรื่องภาษีนะครับ ภาษีก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ที่เราจะเอ๊ะยังไงดี เราเพิ่งมาใหม่ทำยังไงก็เราก็ให้ knowledge มันเข้าไปหลังบ้านนั่นแหละนะครับ แล้วก็ใช้ แชทบอทจาก watsonx นะครับในการที่จะ สอบถามมันในเรื่องของ knowledge นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเอาคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ย RAG เข้าไปที่หลังบ้านนะครับ แล้วก็ watsonx มันก็จะ generate chatbot ตัวนี้มาให้ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมาย นะครับ watsonx มันก็จะมี tools นะครับที่มาลากวาง อัปโหลดไฟล์นะครับ integrate กับระบบ เอช อาร์ หลังบ้านจะเป็น เอส เอ พี เป็นหรือ เอ็กซ์ วาย แซด ก็สามารถจะ plug in หลังบ้านเพื่อจะตอบโจทย์ได้ หรือจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน ใช่ไหมฮะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนต่างๆ ก็ ก็ก็ก็สามารถดึงข้อมูลจากหลังบ้านมาพวกนี้ได้นะครับ อันนี้คือ คือผมก็อยากจะสรุปนะครับว่า ในเรื่องของ เอ ไอ จริงๆแล้วเนี่ยมัน apply ออกไปแล้วเนี่ย มันทำได้หลาย หลาย sector แหละนะครับ เอช อาร์ ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราลองโชว์ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใกล้ตัวแล้วน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ โดยแน่นอนเทคโนโลยีหลังบ้านนะครับก็จะเป็น watsonx ที่ท่านเห็น นะครับ ตัว watsonx ซึ่งจะมีจริงๆ มันก็มี เครื่องไม้เครื่องมือมากมายแต่ละเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ models ไอ บี เอ็ม Granite ซึ่งเป็น Foundation Model ที่เราใช้ในการ demo นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ integration นะครับ การทำ tool ต่างๆ เพื่อช่วยให้ knowledge ต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ค้นหา summarize ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ automation เพื่อร้อย ฟังก์ชันเหล่านั้นให้เป็น flow เพื่อจะทำให้มันเกิด agent automation automation agent ไว้ใช้ improve business process ท่านต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัว Granite Models นะครับ จริงๆ แอล แอล เอ็ม ก็มีหลายเวอร์ชันหลายยี่ห้อนะครับ ก็ของ ไอ บี เอ็ม ก็จะมีโมเดล Granite ที่ผมเราทดลองแล้ว คิดว่าค่อนข้างแม่นยำ นะครับ coding ก็แม่นยำ การตอบคำถามก็ค่อนข้างดีนะครับ ภาษาไทยไม่มีปัญหาทดสอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Avalant เองเราก็เลยตัดสินใจว่า เราจะ transform ไป to เอ ไอ first company หมายความว่า เราจะเริ่มพัฒนา เอ ไอ software agent ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะนะครับ ปล่อยให้เขาเขียนโค้ดทั้งคืน ปล่อยให้เขา test ทั้งคืน ปล่อยให้เขาทำสเปคทั้งคืน พรุ่งนี้เช้ามาเรามาดูซิว่าแอปพลิเคชัน solution ที่เรา build มาโอเคไหมไม่โอเคก็ กลางคืนก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะพัฒนา solution ให้เร็วขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเราก็มีบริการอยู่ สี่ เรื่องใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง Everyday เอ ไอ นะครับ ก็คือ เอ ไอ ที่ช่วย ทำให้เพิ่ม productivity ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ chatbot ในการตอบคำถามนะครับการทำ knowledge management นะครับต่างๆ เป็นต้นนะครับนี่คือ everyday เอ ไอ นะครับส่วนที่สองคือ เอ ไอ automation ที่ผมบอกเมื่อกี้คือว่าเราอยากจะ marry large language model เข้ากับ automation technology เพื่อ embed เข้าไปใน business process นะครับแล้วให้มัน run automatic นะครับเพื่อจะลด cost เพิ่มศักยภาพของ business แล้วก็ทำให้ customer experience employee experience ดีขึ้นนะครับแล้วก็เราก็มี core technology ที่ที่รันอยู่แล้วมันจะเป็น watsonx ก็ตาม หรือเทคโนโลยีที่เรามีก็ตามก็ช่วยลูกค้าในการ move toward เอ ไอ first business นะครับสุดท้ายเราก็จะมีตัว เอช อาร์ platform ของเราเองด้วย ถ้าลูกค้าไม่มี เอช อาร์ software เราก็มี เอช อาร์ software ให้ด้วยนะครับครับสไลด์สุดท้ายก็คือว่า journey เราเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งเราสามารถ provide consulting ได้นะครับเราสามารถเข้าไปช่วยท่าน apply ได้ว่าจะเอา เอ ไอ ไปใช้อะไร อันที่สองเอาไปเอาไปใช้ยังไง เอาใช้ยังไงนะครับ อันที่สามจะวัดผล เอ ไอ ยังไง อันนี้เราก็จะมีทีมงาน expert ทั้งในและต่างประเทศที่จะช่วยท่านในการที่จะทำให้ เอ ไอ investment มัน worth นะครับ และแน่นอนครับเราก็จะมีเรื่องของการทำดีไซน์นะครับ implement operate maintenance แล้วก็ as a service นะครับ อันนี้คือครบ loop transformation ของบริษัทเราเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ make bold statement มาก เพราะว่าปีที่ผ่านมาหลังจากที่เราทดลอง เอ ไอ แล้วเนี่ย เราสามารถ apply ได้ทุก department เลย ไม่ว่าจะเป็น software engineering ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sales and marketing เราก็ apply ไปเยอะแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าท่านเองก็ก็น่าจะสนใจและก็สามารถจะเอา story เหล่านี้ไป apply กับธุรกิจท่านเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ